ลวงใจรักซาตาน บทประพันธ์ ปานไพลิน ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice บทที่ ยี่สิบเอ็ด สมเรียและพิมาลินนิยายเสียง ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเรามีนิยายเสียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายรักโรแมนติก ดราม่า โรแมนซ์ girl love และนิยายสยองขวัญวันพุธ
พุทธาอาถรรพ์
สำหรับคลิปนี้ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice ค่ะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กฉบับมีเลิฟซีน ได้ที่แอป เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขณะนี้ช่องของเรามีปุ่ม Super Thanks แล้ว ผู้ฟังสามารถสนับสนุนเราผ่านช่องทางนี้ หรือถ้าไม่กดข้ามโฆษณา เราจะมีรายได้มากขึ้น ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใคร และฝากกดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ให้นักเขียนและนักพากย์มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ ยี่สิบเอ็ด ฟ้าใสอย่าวิ่งสิลูก ถิตาภาใจหายใจคว่ำเมื่อบุตรสาววิ่งมาหาเธอ ทั้งที่แผลที่ศีรษะยังไม่หายดี
คุณแม่คะ ไปดูการ์ตูนกับฟ้าใสดีกว่าค่ะ คุณพ่อซื้อแผ่นมาใหม่ น่าดูทั้งนั้นเลย
เด็กหญิงดึงมือเธอให้ลุกขึ้นยืน ออกแรงอันน้อยนิดลากให้เดินตาม อ้าวคุณพรตจะออกไปข้างนอกเหรอคะ จังหวะนั้นจินพรตเดินลงมาจากชั้นสองพอดี แต่งตัวหล่อเนี้ยบด้วยเสื้อผ้าแบรนด์ดังเช่นเคย กลิ่นน้ำหอมฟุ้งจนฟ้าใสต้องยกมือขึ้นบีบจมูก มองอาหนุ่มอย่างตำหนิ
จะไปจีบสาวแน่นอน เดินตัวเหม็นมาอย่างนี้
ปากดีนักนะเรา เหมือนแม่เราไม่มีผิด จินพรตก้มลงหยิกแก้มอิ่มด้วยความหมั่นไส้ในความช่างจำนันจาของเด็กหญิงตัวน้อย ชายหนุ่มชะงัก เมื่อเผลอพูดว่าเด็กหญิงมีนิสัยบางอย่างเหมือนทิตารี ทว่าเมื่อเห็นทิตาภาไม่ติดใจเขา จึงแซงชวนคุยเรื่องอื่น แล้วนี่สองแม่ลูกจะจูงมือกันไปไหน
ไปดูการ์ตูนค่ะ
เด็กหญิงตอบเสียงดังฟังชัด ไหนพ่อให้ไปตามแม่มัวมายืนโม้อะไรกันอยู่ตรงนี้ จินวัฒน์เดินออกมาจากห้องนั่งเล่น เมื่อได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วของบุตรสาว อย่าค่ะ คุณเข้าไม่ได้นะคะโดยยีหวาวิ่งมาดักหน้าสาวหน้าตาดี ที่เดินเข้ามาในบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณจะทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะคุณพรตหญิงสาวเปิดฉากทันที ฉันไปทำอะไรไม่ทราบ จินพรตยักไหล่อย่างไม่ยี่หระ หญิงสาวผู้มาใหม่ตบหน้าจินพรตฉาดใหญ่ ผู้ชายเฮงซวย เธอด่าเขาทั้งน้ำตา ยีหวาพาน้องขึ้นไปชั้นบนก่อน ทีตาพาหันไปสั่งดวงยีหวาให้พาเด็กหญิงขึ้นไปชั้นบน เพราะดูแล้วเรื่องคงจะไม่จบง่ายๆ ใช่สิ คุณได้ฉันแล้วนี่ คุณจะทิ้งขว้างยังไงก็ได้ แต่เธอก็ไม่ได้มีฉันคนเดียว เราสนุกด้วยกัน แล้วเธอยังจะมาเรียกร้องเอาอะไร ร่างสูงผอมตะคอกเสียงดังด้วยความรำคาญ หญิงสาวคนนี้คอยตามรังควานเขาไม่เลิก ทั้งที่เขาก็บอกไปแล้วว่าเขาไม่คิดจริงจังกับใคร คนเลว ทั้งที่ฉันรักคุณมากแต่คุณกลับตอบแทนฉันด้วยคำพูดเห็นแก่ตัวแล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงรับผิดชอบโดยการแต่งงานกับเธออย่างนั้นเหรอนี่อย่าบอกนะว่าเธอเรียกร้องแบบนี้กับผู้ชายทุกคนที่ผ่านมา หญิงสาวกำมือแน่นจ้องมองใบหน้าชายหนุ่มด้วยความเครียดแค้น ฉันขอสาปแช่งให้ผู้ชายอย่างคุณไม่มีวันได้พบเจอความรักที่แท้จริงหรือต่อให้พบเจอทุกอย่างก็สายเกินไปหญิงสาวเดินกลับออกไปทั้งน้ำตาเมื่อชายหนุ่มประกาศเปล่าๆว่าไม่รักไม่สนใจเธอเองก็ไม่น่าด้านพอที่จะยืนให้ผู้ชายที่เธอรักจนหมดหัวใจดูถูกดูแคลนเช่นนี้จินพรตยืนอึ้งแววตาของชายหนุ่มฉายชัดว่าเจ็บปวดทว่าเพียงวูบเดียวเท่านั้นพรตแกก็ทำเกินไปนายหัวถึงกับพูดไม่ออกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเคยรู้มาบ้างว่าน้องชายเป็นเพลย์บอยเปลี่ยนผู้หญิงไม่เลือกหน้าแต่เขาไม่เคยคิดถึงจุดที่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นถูกย่ำยีหัวใจจนแหลกสลายในขณะที่น้องชายของเขามีความสุขอยู่บนน้ำตาของพวกหล่อนผมไปละครับพี่วัดเซ็งชิปเสียเลิกหมดชายหนุ่มตวัดเสียงห้วนแล้วเดินไปขึ้นรถ สักวันคุณพรตจะต้องคิดได้ค่ะฐิตาภาจับมือสามีเอาไว้เธอเห็นแววตาผิดหวังในดวงตาสีสนิมคู่นี้ผิดหวังที่น้องชายเพียงคนเดียวทำตัวไม่เป็นสุภาพบุรุษปัดความรับผิดชอบทั้งยังทำร้ายน้ำใจผู้หญิงเหล่านั้นอย่างเลือดเย็น งานวันเกิดของจินพรตถูกจัดขึ้นเพื่อนเก่าสมัยเรียนพากันมารวมตัวกันที่บ้านสวนเพื่อนสนิทก๊วนแก๊งจากกรุงเทพหลายคนต่างพากันนั่งเครื่องบินมาร่วมงานวันเกิดของชายหนุ่มบ้านสวนที่เคยเงียบสงบถูกประดับตกแต่งด้วยลูกโป่งเสียงเพลงเร้าใจดังกระหึ่มไปทั่วคนงานจากในสวนหลายคนถูกจับแต่งเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขายาวเดินเสิร์ฟของว่างและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลากสีนายหัวจินวัฒน์ยืนหน้าบูดบึ้งอยู่กลางลานกว้างหน้าบ้านที่บัดนี้แน่นขนาดไปด้วยโต๊ะเก้าอี้และอาหารการกินมากมายหลากหลายชนิดพี่วัดหญิงสาวเดินมายังด้านหลังแตะมือบางลงบนแผ่นหลังแผ่วเบาเธอรู้ว่าชายหนุ่มไม่ใคร่ชอบใจนักที่จินพรตจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านสวนเขาพยายามยื่นข้อเสนอให้น้องชายไปจัดที่โรงแรมทว่ากลับไม่เป็นผลเมื่อจินพรตพูดอย่างเอาแต่ใจว่าบ้านสวนหลังนี้ก็เป็นของเขาเหมือนกันดูเจ้าพรตมันทำเสร็จจากงานเลี้ยงคงมีแต่ขยะเกลื่อนกลาดต้นไม้ใบหญ้าคงต้องมานั่งดูแลรักษาใหม่ทั้งหมดชายหนุ่มพูดอย่างมีน้ำโหใจหนึ่งก็อยากโกรธแต่พอคิดว่าเป็นน้องก็โกรธไม่ลงหากเขาทำอะไรผลีผลามลงไปเกรงว่าผลลัพธ์จะทำให้จินพรตซึ่งปกติก็ไม่ค่อยกลับบ้านอยู่แล้วอาจจะเงียบหายไม่ส่งข่าวคราวกลับมาอีกเลยใจเย็นเถอะค่ะไปร่วมสนุกกันดีกว่าพี่ไม่มีอารมณ์ชายหนุ่มยังไม่คลายความหงุดหงิดหันไปทางขวามือสิคะฐิตาภาพยักพเยินให้นายหัวหันไปตามทิศที่เธอบอกดูเหมือนอารมณ์ขุ่นมัวจะจางหายไปจนหมดเมื่อเด็กหญิงตัวน้อยในชุดนางฟ้าสีขาวถือไม้กายสิทธิ์กำลังเดินเล่นอย่างมีความสุขจะว่าไปแล้วถ้าไม่นับงานแต่งของเราบ้านสวนไม่ได้จัดงานรื่นเริงมานานเท่าไหร่แล้วคะ ชายหนุ่มนิ่งอึ้ง นั่นสิ นานเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่ก่อนที่บิดามารดาเขาจะเสียชีวิตเสียอีก บ้านสวนอยู่อย่างเงียบสงบมาตลอด แทบไม่เคยจัดงานเลี้ยงรื่นเริงใดๆ ถือซะว่านับจากนี้ต่อไป บ้านสวนจะเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความสุขไงคะ เปิดรับความสนุกสนานเข้ามา เอาความทุกข์ระทมออกไป หญิงสาวเกาะแขนชายหนุ่มไว้แน่น แงนหน้าขึ้นสบตาคมที่กำลังทอดมองมายังหญิงสาวเช่นกัน จริงสินะ พี่ลืมข้อนั้นไปเลย นี่กลายเป็นว่าพี่เป็นตาแก่ที่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ ชายหนุ่มพูดติดตลกอารมณ์ดีขึ้นมาก หญิงสาวดึงมือชายหนุ่มให้ออกเดิน แล้วหยิบแก้มเครื่องดื่มส่งให้เขา คนละแก้วนะคะ หญิงสาวยกแก้วขึ้นสูง ชายหนุ่มยกแก้วชนกับแก้วของภรรยาสาว ก่อนจะยกขึ้นดื่ม เขาก้มลงกระซิบข้างหู ไม่ใช่มีแผนมอมเหล้าพี่หรอกนะ บ้าเหรอคะ ใครจะไปคิดอะไรแบบนั้น หญิงสาวหน้าแดงเขิน ดุคนลามกที่คิดแต่เรื่องอย่างว่า นี่ตั้งใจจะผลิตน้องให้ฟ้าใสให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เธอละอ่อนอกอ่อนใจจริงๆ จะไปรู้ได้ยังไง เดี๋ยวเราทำอย่างวันนั้นอีก พี่ก็แย่นะสิ คนบ้าไม่คุยด้วยแล้ว หญิงสาวเดินกลับเข้าไปในบ้าน จินวัฒน์ยิ้มยังมีความสุขก่อนจะเดินไปกอดคอน้องชาย ไงเจ้าพรตสุขสันต์วันเกิดนะ ชายหนุ่มอวยพรวันเกิดให้น้องชาย จินพรตอึ้งไปหลายอึดใจ เพราะโดยปกติแล้วบ้านเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องหยุมหยิม เช่นการอวยพรวันเกิดเท่าไหร่นัก สาเหตุที่จัดงานวันเกิดก็ใช่ว่าเห็นความสำคัญอะไร แต่กลับมองว่ามันเป็นวันที่อยากกินอยากเที่ยว โดยมีเจ้าของวันเกิดเป็นศูนย์กลางก็เท่านั้นเอง ทว่าพี่ชายกลับแปลกไป เขาดูอ่อนโยนและละเอียดอ่อนขึ้น อาจเพราะการมีครอบครัว มีลูกสาวตัวน้อยที่น่ารักให้คอยดูแลเอาใจใส่กระมัง จึงทำให้พี่ชายเปลี่ยนไป ต่างจากเขาที่ไม่มีใครเลยสักคน ขอบคุณครับ แต่ถ้าให้ดีปีนี้ผมไม่ขอแค่มีความสุขได้ไหม ดูเหมือนจินพรตจะดื่มเหล้าไปมากพอดู กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยฟุ้งไปทั่วทั้งร่างกาย แล้วแกอยากได้อะไร ผมอยากมีครอบครัวที่มีความสุขเหมือนพี่วัด พี่หาให้ผมได้หรือเปล่า ชายหนุ่มพูดในสิ่งที่ใจต้องการมาโดยตลอด ใช่ว่าการเป็นหนุ่มเสเพลคือสิ่งที่เขาภูมิใจ แต่เพราะเขาไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่ารักแท้ต่างหากล่ะ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขายังต้องออกค้นหา แต่กลับพบว่ามันไม่มีอยู่จริง จนวันนี้วันที่เขาได้เห็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นของพี่ชาย ความอิจฉาจึงบังเกิดขึ้น ทำไมเขาถึงไม่โชคดีแบบพี่ชายบ้าง ถ้าอยากมีครอบครัว แกก็ต้องทำตัวเป็นหลักเป็นฐานสักที จะมาลอยชายอยู่แบบนี้ไม่ได้ เรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ วันนี้พี่วัดมาดื่มกับผมดีกว่า ดื่มให้กับชีวิตที่น่าอิจฉาของพี่ ชายหนุ่มหยิบแก้วเหล้าส่งให้พี่ชาย นายหัวหนุ่มไม่อยากขัดน้องชาย จึงจำใจดื่มเป็นเพื่อน วันนี้แฟนใครไม่รู้สวยจังเลย นายอำเภอหนุ่มถือเครื่องดื่มมาสองแก้ว ก่อนจะส่งให้หญิงสาว ร่างโปร่งระหงในชุดเดรสสีเขียวใบตองอ่อน ผมดำสวยรวบเป็นหางม้าไว้ด้านหลัง ใบหน้ามวลแต่งแต้มสีสันจางๆ ดูเหมาะสมกับวัยกำลังสดใส ทุกวันไม่สวยหรือไงคะ หญิงสาวผินหน้าหนีสายตาเจ้าชู้กรุ้มกริ่ม ทุกวันก็สวย แต่วันนี้สวยมากเป็นพิเศษ ผู้ชายปากหวานก็แบบนี้ รุ่ยหวายิ้มจนตาเล็กหยี แต่แล้วก็ต้องหุบยิ้ม เมื่อเห็นสายตาขุ่นเขียวไม่พอใจของผู้เป็นป้า ใบหน้าหวานซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เป็นอะไรหรือเปล่า พัชระเอ่ยถามเมื่อสังเกตเห็นความผิดปกติไม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะหญิงสาวยิ้มฝืดมองแก้วเหล้าในมือก่อนจะกระดกรวดเดียวจนหมดแก้วเป็นไงเป็นการสิเธอจะไม่ยอมให้ป้าสีนวลมาฝืนหัวใจเธออีกต่อไปเป็นเด็กเป็นเล็กดื่มรวดเดียวหมดเลยหรือไงนายอำเภอหนุ่มเอ่ยแซวไม่ได้ห้ามปรามอะไรเพราะเห็นว่าหญิงสาวโตพอที่จะดื่มเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์อ่อนๆได้บ้างแล้วอีกอย่างที่นี่ก็อยู่ในเขตรั้วที่อยู่อาศัยจึงมองว่าไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไรนานๆทีนี่คะหญิงสาวอมยิ้มก่อนจะหยิบเครื่องดื่มแก้วใหม่ขึ้นมาดื่ม เพลาๆหน่อยเดี๋ยวเมาแล้วพี่อุ้มกลับบ้านพี่ไม่รู้ด้วยนะพี่เพชรนี่ละก็หญิงสาวมองค้อนทว่าสุดท้ายแล้วก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้เมื่อเห็นใบหน้าทะเล้นของชายคนรักก็เราน่ารักนี่นาเดี๋ยวพี่ก็ขโมยกลับบ้านจริงๆซะหรอกชายหนุ่มโน้มหน้าเข้ามาใกล้กำลังจะหอมแก้มหญิงสาวทว่ากลับมีเสียงกระแอมดังขึ้นจากด้านหลัง หยวาไปช่วยงานป้าในครัวหน่อยพอพูดจบสีนวลก็เดินหันหลังกลับทันที ยี่หวาไปก่อนนะคะอู้งานมาตั้งนานแล้วป้าคงโกรธแย่หญิงสาวเอ่ยขอตัวก่อนจะรีบตามป้าเข้าไปในครัวพัชระมองตามร่างบางไปวูบหนึ่งเขารู้สึกได้ว่าป้าของหญิงสาวไม่ชอบหน้าเขาแต่เขาอาจจะคิดมากไปเองก็ได้วันนี้แขกเหรื่อมาร่วมงานวันเกิดค่อนข้างมากป้าศรีนวลอาจจะเหนื่อยที่ต้องคลุกอยู่ในครัวตั้งแต่บ่าย แขกในงานวันเกิดบางคนเริ่มทยอยกลับไปบ้างแล้วถิตาภาก้มลงมองบุตรสาวที่นั่งอยู่บนตักหลังจากทั้งกินเค้กดื่มน้ำอัดลมไปหลายแก้วเจ้าตัวน้อยก็คอพับคออ่อนหลับไปเสียแล้วพี่วัดคะเดี๋ยวอุ้มฟ้าใสไปส่งบนห้องให้หน่อยได้ไหมคะตารีว่าคืนนี้จะนอนกับลูกพี่วัดจะได้ดื่มกับเพื่อนตามสบายหญิงสาวเอื้อมมือไปสะกิดสามีแล้วพูดพอให้ได้ยินกันสองคนอืมได้สิเดี๋ยวพอเพื่อนๆของเจ้าพรตกลับไปที่โรงแรมหมดแล้วพี่จะตามขึ้นไปปลุกชายหนุ่มกระซิบข้างหูแล้วก้มลงอุ้มฟ้าใสเดินกลับเข้าไปในตัวบ้านไม่ต้องเลยค่ะคืนนี้ตารีจะนอนกับลูกพี่ยอมให้แค่คืนเดียวนะ ชายหนุ่มต่อรองถิตาภาได้แต่พยักหน้ายิ้มยิ้มเพราะถึงเธอไม่ตกลงชายหนุ่มก็ดึงดันตามที่เขาต้องการอยู่ดีชายหนุ่มวางร่างเล็กลงบนเตียงนอนเมื่อชายหนุ่มก้าวออกจากห้องเขาก็หันกลับมามองภรรยาสาวซึ่งยืนพิงประตูห้องมองเขาอยู่เขาโน้มหน้าลงจดหน้าผากมนแล้วจุมพิษแผ่วเบาราตรีสวัสดิ์ที่รักค่ะ หญิงสาวยิ้มกว้างมองร่างสูงเดินลงบันไดไปเธอเดินกลับเข้าห้องนอนใหญ่จัดแจงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับมานอนกับฟ้าใสที่ห้องจินพรตขอตัวไปส่งเพื่อนๆที่โรงแรมและอาจไม่กลับเข้าบ้านเพราะจะไปต่อที่ผับกับเพื่อนๆจนเช้านายอำเภอหนุ่มกำลังขอตัวกลับสีนวลก็เดินเข้ามาถือถาดเครื่องดื่มหลากสีมายื่นให้กับนายหัวหนุ่มคุณตารีเธอผสมเอาไว้ก่อนไปนอนค่ะบอกว่าให้นายหัวลองชิมฝีมือเธอฉันไม่อยากรู้ว่าตารีผสมค็อกเทลเป็นด้วยชายหนุ่มยกขึ้นดื่มก่อนจะพยักหน้า รสชาติใช้ได้ ไหนผมขอชิมบ้างพัชระหยิบแก้วอีกใบซึ่งวางอยู่บนถาดในมือของสีนวลขึ้นมาดื่มบ้างยี่หวาลองดื่มดูสิสีนวลยื่นแก้วใบสุดท้ายให้หลานสาวจะดีเหรอคะป้าหญิงสาวค่อนข้างเกรงใจแต่เมื่อเห็นว่าป้าไม่ได้ดุด่าตอนที่เรียกเข้าไปในครัวก็ไม่ได้เอตโรอย่างที่เธอคาดเดาเอาไว้หรือป้าจะเข้าใจเธอแล้วหญิงสาวคิดอย่างย่ามใจหยิบแก้วสีสันสดใสขึ้นดื่มโดยไม่คิดเฉลียวใจทั้งสามยืนคุยกันอยู่สักพักทว่ากลับพากันยืนหาวอดผมไม่ไหวแล้วครับคงต้องขอลากลับเสียทีชายหนุ่มยกมือขึ้นป้องปากหาวหันไปมองดวงยีหวาซึ่งก็มีอาการไม่ต่างกันพี่กลับก่อนนะยีหวาค่ะพี่เพชรเดินทางกลับดีๆนะคะนายหัวจินวัฒน์ส่ายหน้าแรงๆเมื่ออาการง่วงงุนโจมตีหนักเข้าเขารีบเดินขึ้นไปยังชั้นสองเปิดประตูเข้าห้องก่อนจะโถมร่างลงบนเตียงนอนแล้วหลับไปในที่สุดยี่หวาขึ้นไปบนห้องนายหัวหน่อยเมื่อตะกี้ได้ยินเสียงเรียกแว่วๆสีนวลบอกหลานสาวก่อนจะเดินไปหน้าบ้านหยุดอยู่หน้ารถฟอร์จูเนอร์สีขาวนายถมซึ่งกำลังจะเปิดประตูส่งแขกถึงกับยืนงงเมื่อนายอำเภอหนุ่มไม่สตาร์ทรถเสียทีนายถมมาหามนายอำเภอเข้าไปนอนบนโซฟาในบ้านทีเมาจนฟุบไปกับพวงมาลัยแล้วเนี่ยอ้าวหลับไปแล้วเหรอฉันก็ยืนรอตั้งนานสองนานถึงว่าไม่เห็นออกรถสักที นายถมเดินมาเปิดประตูก่อนจะหามร่างสูงโดยมีสีนวลช่วยประคองเข้าไปในบ้านสีนวลเดินเข้าไปหยิบผ้าห่มมาห่มให้นายอำเภอหนุ่มนายถมไปนอนเถอะเดี๋ยวฉันจะจัดการปิดบ้านเองแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาช่วยกันทำความสะอาดที่เหลือก็ดีเหมือนกันฉันก็ง่วงเต็มทีแล้วนายถมเดินกลับออกไปอย่างไม่รั้งรอเด็กรับใช้ส่วนใหญ่กลับเข้าไปนอนกันหมดแล้วสีนวลเดินตรวจตราดูรอบบริเวณบ้านเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครแล้วหญิงวัยกลางคนก็เดินขึ้นไปบนชั้นสองเปิดเข้าไปในห้องของนายหัวดวงยีหวานอนหลับอยู่ที่พื้นไม่ไกลจากเตียงเท่าใดนักแค่นี้แผนทุกอย่างก็สำเร็จแล้วคราวนี้แหละยีหวาแกจะได้เลิกดื้อเลิกเถียงฉันสักทีสีนวลลากร่างบางขึ้นไปนอนบนเตียงก่อนจะจัดแจงถอดเสื้อผ้าคนทั้งคู่ออกจนหมดเอาผ้าห่มปิดบังร่างเปลือยเปล่าไว้จัดให้ทั้งคู่นอนเอาแขนกอดก่ายกันและกันเมื่อมองดูผลงานของตนเองจนเป็นที่พอใจแล้วเธอก็เดินยิ้มออกมาจากห้องของนายหัวไปอย่างมีความสุขงานนี้ไม่เลิกก็ต้องมีร้าวฉานแน่ๆ แสงอาทิตย์จากแรกอรุณส่องเข้ามากระทบใบหน้านายอำเภอหนุ่มค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากหยีตาเพื่อปรับให้ดวงตาชินกับแสงสว่างเช้าแล้วและนี่ไม่ใช่บ้านของเขาชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกรีบลุกขึ้นยืนก่อนจะมองไปรอบๆห้องแล้วทิ้งตัวลงนั่งด้วยความโล่งอกเขายังอยู่ที่บ้านสวนจำได้ว่าขึ้นรถเตรียมจะกลับบ้านแล้วนี่นะนี่เราเมาถึงขนาดนั้นเลยเหรอชายหนุ่มยกมือขึ้นกุมศีรษะที่หนักอึ้งเอหรือว่าเขาจะเมามากจริงๆแรกทีเดียวชายหนุ่มตั้งใจว่าจะกลับเลยทว่าอยู่รอขอบคุณเจ้าของบ้านสักหน่อยที่อุตส่าห์หาผ้าห่มมาให้ชายหนุ่มเอนหลังพิงพนักโซฟาเพื่อรอเวลา ถิตาภาสะดุ้งตื่นตายแล้วฉันนอนเพลินจนถึงเช้าเลยหรือนี่ป่านนี้พี่วัดจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้หญิงสาวเดินไปเปิดผ้าม่านชะเง้อมองลงไปที่สนามหญ้าข้าวของเริ่มทยอยเก็บบ้างแล้วเธอรวบผมยุ่งเหยิงให้เข้าที่เดินไปที่ห้องนอนใหญ่เปิดประตูเข้าไปเสื้อผ้าวางกองเกลื่อนพื้นหญิงสาวก้าวเข้าไปในห้องก้มลงหยิบเสื้อผ้าทีละชิ้นทว่าชิ้นที่อยู่ตรงหน้ากลับทำให้เธอชะงักกางเกงชั้นในของผู้หญิงหญิงสาวเงยหน้าขึ้นภาพที่เห็นทำให้ถิตาภาอ้าปากค้างปล่อยเสื้อผ้าในมือตกลงไปบนพื้นตามเดิมน้ำตาไหลพรากเมื่อเห็นว่าเจ้าของกางเกงชั้นในคือดวงยีหวา หญิงสาวหันหลังวิ่งออกจากห้องมาทางน้ำตาเธอวิ่งลงมาชั้นล่างพัชรารีบยืนขึ้นทักทายหญิงสาวอ้าวตารีตื่นแล้วเหรอใบหน้าหวานอาบไปด้วยหยาดน้ำตาทำให้นายอำเภอหนุ่มถึงกับกลืนคำขอบคุณที่กำลังจะเอ่ยออกไปเกิดอะไรขึ้นตารีใครทำอะไรคุณหญิงสาวเอาแต่ส่ายหน้าไม่ยอมพูดนายอำเภอพัชราร้อนใจหวั่นกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเพราะเมื่อคืนผู้ชายในบ้านต่างเมาไม้กันหมดหากมีขโมยขโจรเข้ามาคงไม่มีใครรับมือไหวแน่ๆอย่าขึ้นไปค่ะคุณเพชรหญิงสาวร้องห้ามเอาไว้ไม่ทันเมื่อร่างสูงวิ่งขึ้นไปบันไดทีละสองชั้น ชายหนุ่มวิ่งวุ่นแล้วก็ต้องยืนนิ่งราวกับถูกสาปเมื่อมองเข้าไปยังห้องนอนที่เปิดประตูค้างเอาไว้เขาไม่ได้วิ่งหนีออกไปด้วยความเสียใจเช่นถิตาภาทว่าชายหนุ่มกลับตรงเข้ากระชากร่างหนาของอีกฝ่ายขึ้นมาแล้วประเคนหมัดลงไปบนใบหน้าคมคล้ำไม่ยั้ง อะไรเนี่ยนายมาต่อยฉันทำไมนายหัวยกมือขึ้นลูบกรามมองหน้าพัชระอย่างเอาเรื่อง เสียงหวีดร้องด้วยความตกใจของหญิงสาวบนเตียงเรียกให้สองหนุ่มหันไปมองแทบจะพร้อมๆกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหญิงสาวรีบคว้าผ้าห่มมาปิดบังร่างเปลือยเปล่านายหัวก้มมองตัวเองที่นุ่งเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียวก็ถึงกับผงะพยายามทบทวนว่าเมื่อคืนเขาเมาขนาดคว้าเด็กรับใช้ในบ้านขึ้นมานอนบนเตียงเชียวหรือทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกมันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆชายหนุ่มพึมพำทว่าดวงยีหวากลับร้องไห้ไม่ได้สติด้วยตื่นมาเห็นตนเองนอนเปล่าเปลือยอยู่บนเตียงของเจ้านายหนุ่มพัชระกัดฟันกรอดพอกันทีผู้ชายมากๆอย่างนายกับผู้หญิงแพทย์สยาอย่างเธอก็เหมาะสมกันแล้วนี่นายอำเภอหนุ่มหันหลังกลับเจ็บปวดหัวใจจนไม่อยากจะเหลียวมองหน้าแฟนสาวพี่เพชรคะฟังยีหวาก่อนมันไม่ใช่อย่างที่พี่เพชรคิดนะคะดวงยีหวาวิ่งตามชายหนุ่มทั้งที่มีเพียงแค่ผ้าห่มผืนบางปกคลุมร่างกายพัชระหันปลายตามองหญิงสาวเพียงแวบเดียวก่อนจะเดินออกไปทิ้งให้หญิงสาวยืนร้องไห้อยู่เพียงลำพังเธอเดินกลับเข้ามาในห้องนอนของเจ้านายหนุ่มก้มลงเก็บเสื้อผ้าที่วางระเกะระกะอยู่ที่พื้นทั้งน้ำตานายหัวจินวัฒน์นั่งนิ่งอยู่บนเตียงไม่สามารถหยั่งรู้ได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ฉันมั่นใจว่าฉันไม่ได้ล่วงเกินเธอมันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรสักอย่างชายหนุ่มกัดฟันกรอดหากนายอำเภอพัชระเห็นย่อมไม่มีทางที่ถิตาภาจะไม่เห็นเขาจะอธิบายอย่างไรเพื่อให้เธอเข้าใจยีหวาเชื่อนายหัวค่ะแต่ยีหวาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนที่ยีหวาเข้ามาในห้องนายหัวยีหวาเห็นนายหัวนอนหลับไปแล้วและแล้วหลังจากนั้นยีหวาก็จำอะไรไม่ได้เลย หญิงสาวพยายามรวบรวมความทรงจำทั้งหมดก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงของนายหัวจินวัฒน์แต่พูดไปใครจะเชื่อล่ะคะถูกผิดมันอยู่ที่ใจของเราเองยีหวาฉันมั่นใจว่าต่อให้ฉันเมาขาดสติสักแค่ไหนฉันก็ไม่มีวันล่วงเกินเธอเพราะฉันเห็นเธอเป็นแค่น้องสาวคนนึงไม่มีทางมองเธอเป็นอย่างอื่นยีหวาก็เหมือนกันค่ะรักและเคารพนายหัวแบบเจ้านายและพี่ชายไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่นเลย หญิงสาวก้มหน้าร้องไห้แม้ทั้งสองจะเข้าใจกันแต่ถ้าถิตาภากับนายอำเภอพัชราไม่เข้าใจและไม่ยอมรับฟังมันจะมีประโยชน์อะไรเล่า หลังจากงานฉลองวันเกิดสิ้นสุดลงบ้านสวนก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้งทว่าการเงียบครั้งนี้มิใช่การเงียบอย่างสงบสุขแต่เป็นการเงียบแค่เพียงภายนอกเมื่อภายในนั้นร้อนระอุราวกับลาวากลางภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาทุกวินาทีจินวัฒน์มองหาร่างบางที่เอาแต่หลบหน้าเขาตลอดสีนวลเห็นตารีหรือเปล่าชายหนุ่มเอ่ยถามแม่บ้านเห็นเดินไปหลังบ้านค่ะนายหัวสีนวลเงยหน้าขึ้นตอบก่อนจะก้มลงถูพื้นตามเดิมใบหน้าอวบอูมอย่างคนมีอายุรอบยิ้มที่แผนการของเธอสำเร็จไปกว่าครึ่งตอนนี้ยายตารีเก็บเสื้อผ้าไปนอนกับหนูฟ้าใสอีกทั้งยังไม่ยอมพูดคุยกับนายหัวจินวัฒน์อีกเลยอีกไม่นานต้องเลิกกันแน่ๆสีนวลคิดอย่างย่ามใจร่างสูงเดินมาหยุดยืนอยู่ด้านหลังร่างบางที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เมื่อมองออกไปไกลจนไม่ได้รับรู้การมาถึงของสามีตารีร่างบางสะดุ้งก่อนจะหันมามองหน้าชายหนุ่มหญิงสาวลุกขึ้นยืนอย่างระวังตัวแววตาที่เคยทอดมองเขาด้วยความรักกลับเฉยชานายหัวมีอะไรให้ตารีรับใช้เหรอคะโธ่ทำไมพูดห่างเหินกับพี่อย่างนั้นล่ะชายหนุ่มจับมือบางทว่าหญิงสาวกลับสะบัดมือออกถอยหลังไปหลายก้าวทิ้งระยะห่างจากชายหนุ่มอย่างตั้งใจที่พี่อธิบายไปทั้งหมดเธอจะไม่ยอมเข้าใจเลยใช่ไหมชายหนุ่มเริ่มโมโหเขาเฝ้าง้องอนหญิงสาวมาเกือบสองวันแต่เธอกลับไม่ยอมรับฟังเหตุผลจากเขาเลยหญิงสาวเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นจนปิดกั้นคำอธิบายของเขาทุกวิถีทางพอเถอะค่ะนายหัวตารีไม่อยากฟังนายหัวควรไปดูแลยีหวาบ้างนะคะเห็นว่าเธอไม่ค่อยสบายหญิงสาวพูดอย่างห่างเหินยีหวาก็คงตรอมใจนั่นแหละเพราะไอ้นายอำเภอนั่นมันก็ไม่ต่างไปจากเธอดื้อดึงไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรเลยสุดท้ายเขาก็ระเบิดอารมณ์ออกมาอีกจนได้ทั้งที่ตั้งใจไว้ว่าจะมาง้องอนภรรยาทว่าเขากลับทำมันพังทั้งยังทำให้เธอโกรธมากขึ้นกว่าเดิมเขากำมือแน่นอยากจะจับร่างบางมาเขย่าให้หายโมโหทว่าเขาก็ทำได้แค่คิดก่อนจะเดินหันหลังกลับด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นถิตาพาน้ำตาร่วงเผาะน้อยใจจนสุดจะประมาณเม้มริมฝีปากเข้าหากันสนิทหากเป็นผู้หญิงคนอื่นใครก็ได้จะกี่สิบกี่ร้อยคนเธอยอมทั้งนั้นแต่ต้องไม่ใช่ดวงยีหวาเด็กในบ้านที่เธอรักและสนิทใจที่สุดเด็กสาวที่ยังไม่ประสาต่อโลกเธอเพิ่งอายุสิบแปดเท่านั้นแต่นายหัวก็ยังทำได้ลงคอน่ารังเกียจที่สุดหญิงสาวเม้มริมฝีปากเข้าหากันพยายามกลั้นเสียงสะอื้นเอาไว้อย่างสุดกำลัง ดวงยีหวาแทบไม่ยอมออกจากห้องเธอนอนซมไม่ยอมแม้แต่จะแตะต้องข้าวปลาอาหารสีนวลถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อนกับอาการซึมเศร้าเอาแต่นอนร้องไห้ของหลานสาวแกจะร้องทำไมนางยีหวาของมันเสียไปแล้วแกจะเรียกกลับคืนมามันก็คงไม่ได้แล้วล่ะสีนวลนั่งลงบนเตียงยกมือขึ้นลูบศีรษะของหลานสาวด้วยความรักเธอมีหลานเพียงคนเดียวที่ทั้งรักทั้งผูกพันราวกับเป็นลูกในไส้ดังนั้นสิ่งใดที่เธอเห็นว่าดีว่าควรเธอก็พยายามหามาให้หลานสาวให้จงได้ทว่าดูเหมือนบางสิ่งที่เธอพยายามหามาให้หลานสาวจะไม่ต้องการนี่ป้าก็เชื่อเหรอคะว่ายีหวากับนายหัวมีอะไรกันยีหวาบอกป้าไปแล้วไงคะว่าเราไม่มีอะไรกันอย่างที่ใครๆเข้าใจอ่ะ ดวงยีหวาเงยหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยหยาดน้ำตาขึ้นสบตาผู้เป็นป้าสภาพแบบนั้นใครที่ไหนจะเชื่อสิ่งที่แกพูดละยีหวาเห็นไหมล่ะขนาดป้าเป็นป้าแท้ๆยังไม่เชื่อเลย แล้วนายหญิงกับคุณเพชรจะเชื่อยีหวาได้ยังไงหญิงสาวสะอื้นจนตัวโยนฟุบหน้าลงกับตักของป้าสีนวลหญิงวัยกลางคนสะท้านในอกดูเหมือนเรื่องราวมันจะแย่ลงไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เธอต้องการแล้วนายหัวเขาว่ายังไงบ้างล่ะเขาจะรับผิดชอบหรือเปล่าจะรับผิดชอบยังไงล่ะป้าก็ในเมื่อฉันกับนายหัวไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย หญิงสาวโวยหน้าแดงก่ำเมื่อผู้เป็นป้าไม่ยอมเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดอ้าวทำไมถึงไม่รับผิดชอบก็เห็นอยู่ทนโทษว่านอนอยู่บนเตียงด้วยกันแบบนั้นหญิงวัยกลางคนโวยขึ้นบ้างหงุดหงิดที่เจ้านายหนุ่มไม่มีความรับผิดชอบป้า ฉันกับนายหัวเราไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะที่จะไม่รู้ว่าคืนนั้นผ่านอะไรหรือไม่ผ่านอะไรมาบ้างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดป้าเข้าใจหรือเปล่าว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดหญิงสาวตะโกนลั่นใจจริงอยากตะโกนให้ดังไปจนถึงที่ว่าการอำเภออยากให้อีตาคนหูเบาได้ยินบ้างไม่ใช่ไม่ยอมรับฟังอะไรเลยยิ่งคิดก็ยิ่งน้อยใจเหลือกำลังไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเถอะเดี๋ยวไปซื้อของให้ป้าหน่อยอีหวาไม่อยากไปไหนหญิงสาวอิดออดไม่ได้ยังไงแกก็ยังทำงานกินเงินเดือนที่นี่อยู่แกจะมานอนเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้สีนวลเอื้อมมือไปหยิกหลานสาวตากับจมูกบวมแดงจนดูน่าสงสารจนเธอเกือบจะเผลอเล่าความจริงออกไปหลายครั้งด้วยทำไปแล้วอดสงสารหลานสาวไม่ได้บ้านสวนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะยังมีความสุขตอนนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนต่างมึนตึงใส่กันพูดจากันแทบจะนับคำได้อีหวารักป้าที่สุดเลยค่ะหญิงสาวกอดป้าเอาไว้แน่นหัวใจของเธอกำลังเจ็บปวดมันเจ็บจนแทบหายใจไม่ออกสีนวลถึงกับน้ำตาร่วงเบือนหน้าออกไปนอกหน้าต่างฉันทำพลาดหรือนี่ในที่สุดดวงยีหวาก็ยอมลุกขึ้นจากที่นอนด้วยใบหน้าและท่าทางอิดโรยความสดใสสมวัยจางหายแทนที่ด้วยท่าทางซึมเศร้าชวนหดหู่สีนวลถอนหายใจเฮือกใหญ่เดินออกไปจากห้องพักของหลานสาว ดวงยีหวาเดินออกมาจากห้องน้ำเมื่อไม่พบผู้เป็นป้าอยู่ในห้องเธอก็ปล่อยไหลให้ลู่ลงดังเดิมนั่งลงหน้าโต๊ะกระจกหยิบหวีขึ้นมาสางผมพลางใจลอยไปถึงใครบางคนไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะคิดถึงเธอบ้างหรือเปล่าเธอเดินออกมาเลี่ยงที่จะไม่ผ่านเข้าไปในตัวบ้านทว่ายิ่งพยายามหลบหน้าแต่กลับยิ่งเจอ อ้าวยีหวาเป็นยังไงบ้างไม่เห็นหน้าตั้งสองสามวันถิตาภาเอ่ยทักทายเด็กสาวเป็นปกตินายหญิงโดยยีหวาหน้าซีดเผือดเม้มริมฝีปากแห้งผากเข้าหากันจะไปไหนล่ะจ๊ะถิตาภายังชวนคุยทำเป็นมองข้ามท่าทางตกใจของพี่เลี้ยงสาวไปเสียไปซื้อของให้ป้าสีนวลค่ะนายหญิงอยากได้อะไรเพิ่มหรือเปล่าคะไม่จ้ะขอบใจมากถิตาภาทำท่าจะเดินกลับเข้าบ้านทว่าดวงยีหวากลับคว้าข้อมือของเจ้านายสาวเอาไว้เม้มริมฝีปากเข้าหากันสนิทก่อนจะตัดสินใจพูดออกไปนายหญิงคะคืนนั้นยีหวากับนายหัวไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะคะถิตาภาหันกลับมามองหน้าหญิงสาวอย่างจับผิดนายหัวบังคับเธอให้พูดแบบนี้เหรอยีหวาไม่ใช่นะคะยีหวาพูดเองยีหวาอึดอัดค่ะที่เป็นต้นเหตุให้คุณทั้งสองทะเลาะกันคืนนั้นยีหวาเข้าไปในห้องนายหัวแต่นายหัวหลับไปแล้วหลังจากนั้นยีหวาก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยดวงยีหวาพูดเร็วพยายามอธิบายทว่าถิตาภากลับเบือนหน้าหนีพอเถอะยีหวาฉันไม่อยากฟังไม่ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงเธอก็ไม่ต้องแก้ตัวแทนเจ้านายของเธอเพราะเธอเป็นฝ่ายเสียหายฉันไม่เคยโกรธเธอเลยนะยีหวาถิตาภายิ้มให้เด็กสาวแต่แต่มันไม่ใช่อย่างที่นายหญิงเข้าใจนะคะร่างบางเดินกลับเข้าบ้านไปเสียแล้วทิ้งให้หญิงสาวยืนคว้างอยู่เพียงลำพังฉันจะทำยังไงดีเธอตัดสินใจก่อนจะเดินไปที่หน้าบ้านแล้วก็ต้องชะงักมือบางเย็นเฉียบจ้องมองบุรุษตรงหน้าด้วยความคิดถึงทว่าเขากลับมองผ่านเลยหญิงสาวไปอย่างไม่ใยดีพี่เพชรหญิงสาวก้าวเท้าเข้าใกล้ตารีอยู่หรือเปล่าเขาถามโดยที่ไม่มองหน้าเธออยู่ในบ้านค่ะหญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนคว้างชายหนุ่มเดินผ่านหน้าเธอไปไม่แม้แต่จะชายหางตาแลหญิงสาวเจ็บแปลบที่หัวใจจนแทบหายใจไม่ออกน้ำตาหยดโตไหลอาบแก้มหญิงสาวหมุนตัวกลับวิ่งกลับไปยังห้องพักหัวสมองเริ่มหนักอึ้งร่างบางหยุดยืนเอื้อมมือหมายจะเปิดประตูทว่าจู่ๆสติก็ดับวูบลง สวัสดีค่ะคุณเพชรหญิงสาวเชื้อเชิญชายหนุ่มให้นั่งลงบนโซฟาก่อนจะทรุดนั่งไม่ห่างกันนักผมเอาของที่เหลือเมื่อคืนคนรู้จักที่เป็นนายดาบเขาเก็บได้เขาจำได้ว่าผมเคยไปแจ้งความเรื่องขโมยเลยเอามาคืนให้ชายหนุ่มยื่นกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่คืนให้หญิงสาวเป็นใบสีน้ำตาลใบเดียวกับที่ชาวบ้านให้การว่าหญิงสาวถูกกระชากไปผมยังไม่ได้เช็คดูสิ่งของด้านในถ้ายังไงตารีลองเช็คดูว่ามีอะไรหายไปบ้าง ฉันไม่รู้นะสิคะว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรอยู่บ้างเลยไม่แน่ใจว่าเช็คแล้วจะรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรหายไป หญิงสาวพูดพลางรูดซิปออกมีเสื้อเชิ้ตสีดำอยู่สองสามชุดกับกางเกงสีดำสมุดบันทึกสีชมพูเข้มหนึ่งเล่มและมีข้าวของเครื่องใช้กระจุกกระจิกหลายชิ้นสงสัยกระเป๋าสตางค์โจรจะหยิบเอาออกไปแล้วทิ้งกระเป๋าใบนี้ไว้ข้างทางชายหนุ่มตั้งข้อสังเกตนั่นสิคะหญิงสาวหยิบตั๋วรถทัวร์กรุงเทพพังงาออกมาจากกระเป๋ามองตัวหนังสือวัดๆที่เขียนชื่อเธอทิตารีเลอลักษณา นี่มันลายมือวี หญิงสาวขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น ภาพผู้ชายสูงเขาออกจะสำอางไปไหนมาไหนกับเธอหลายที่ เขากับเธอสนิทกันมาก จนเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนตาย วิกราน หญิงสาวพึมพำออกมาแผ่วเบา ใครเหรอครับ หญิงสาวไม่ได้ตอบ แต่กลับส่ายหน้าหลายครั้ง เธอนั่งนิ่ง ก่อนจะหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดอ่าน เหมือนกุญแจดอกสำคัญแห่งความทรงจำได้ถูกไขออก หญิงสาวน้ำตาร่วงเผาะหยดลงบนฝ่ามือ รีบไปรีบกลับนะยายตาพา ชายหนุ่มรูปร่างสูง ยื่นตั๋วรถทัวร์ยัดใส่มือเธอ ฝากดูแลแม่ด้วยนะวี แล้วฉันจะรีบกลับมา หญิงสาวก้าวขึ้นรถทัวร์ด้วยใบหน้าหม่นเศร้า ในมือกำที่อยู่จุดหมายปลายทางที่เธอกำลังจะออกเดินทาง หญิงสาวรีบหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดอ่านคร่าวๆ เธอร้องไห้ออกมาปิ่มว่าจะขาดใจ กอดสมุดบันทึกเล่มหนาไว้แน่น เธอจำได้ จำได้ว่าเธอรับสมุดเล่มนี้มาจากใคร และนั่งอ่านสมุดบันทึกเล่มนี้บนรถทัวร์มาตลอดทาง เธอเดินทางมาพังงา ตามคำสั่งเสียสุดท้ายจากอีกครึ่งชีวิตของเธอ ซึ่งได้ปลิดปลิวไปตามกระแสธารแห่งสรรพชีวิต หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆบ้านอีกครั้ง ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ สองพี่น้องเจ้าของบ้านเดินกลับเข้ามา แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นใบหน้าเปื้อนน้ำตาของหญิงสาว เกิดอะไรขึ้น นายทำอะไรตาดี นายหัวหนุ่มตรงเข้ากระชากร่างสูงในชุดกากีให้ลุกขึ้นยืน ง้างหมัดหมายจะประเคนลงไปบนใบหน้าหล่อเหลา ฉันไม่ใช่พี่ตารี